ครับหลังจากที่เราสามารถโพสต์ทวีตลงไปใน Database ได้แล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะ get ขึ้นมาแสดงกันนะครับ เราจะ get ขึ้นมาแสดงในหน้า me ก่อน หน้า me คือ get เฉพาะทวีตที่เราเป็นคนทวีตนะครับ เอาขึ้นมาแสดงนะครับ ดังนั้นก่อนอื่นเราก็ไปสร้างตัว REST API เพื่อรองรับการ get ตัวทวีตขึ้นมานะครับ เราไปที่โค้ดของเรากันนะครับ แน่นอนอันดับแรกนะครับ ไปเติม route ก่อนนะครับ ก็ในไฟล์ tweet.server.route ครับ เราเติม route ใหม่เข้าไปนะครับ status เหมือนกันนะครับ โอเคเพราะส่งมาที่ me timeline แล้วกันนะครับก็คือ timeline ของ me ของตัวเราเองนะครับ เป็นโพสหรือเป็น get ถ้าเกิดเป็นโพสเนี่ยเหมาะกับข้อมูลที่มีการให้ฐานข้อมูลเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่นี้ถ้าเกิดดึงขึ้นมาดูเฉยๆไม่การเปลี่ยนแปลงใช้ get นะครับ แล้วก็ให้ไปที่ controller แล้วก็ method me timeline เหมือนกันนะครับ โอเค เรา define route ไว้เรียบร้อยนะครับ ไปอยู่ใน controller กันต่อนะครับ ตัว tweet controller ของเราใช่ไหมครับ และมีอัปเดตนะครับ แล้วก็เติม export me timeline นะครับ function response next ครับจริง next ถ้าไม่ได้ใช้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับอันนี้ติดเป็นนิสัยนะครับอันดับแรกก็คือเช็คก่อนเหมือนเดิมครับว่าคนที่ขอเนี่ยล็อกอินหรือเปล่านะครับ else ถ้าเกิดสมมติไม่ได้ล็อกอินเนี่ยก็โยน status 400 กลับออกไปนะครับแล้วส่ง key message ไปด้วยว่า user is not sign in นะครับ แต่ถ้า user log in แล้วนะครับ ถ้า user log in แล้วอะไรเราจะทำการค้นใช่ไหมครับ เอา username ของ user ที่รับเข้ามาไปค้นนะครับนี่ผิดทำให้เป็นจุดนะครับ username ของเข้ามาไปค้นนะครับ แล้วก็ตั้งก่อน username นะครับจะเท่ากับ request.user.username นะครับ คราวนี้เวลาไปค้นเนี่ยเราไปค้นในไหน ก็คือไปค้นโดยใช้ tweet model นะครับ ที่ตอนแรกเรามีใช้ Mongoose model มานะครับก็ method find นะครับ tweet.find โดยใส่เงื่อนไขได้ครับผสมเป็น key value ว่าเราขอไฟล์ตัวโมเดลเรานะครับจะหาโมเดล tweet ใช้ว่า screen name นะครับ เพราะ screen name ในโมเดลเราเอา screen name ที่ตรงกับ username ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเกิด callback ใช่ไหมครับ เวลาเราไฟล์ว่าหาสำเร็จหรือถ้ามี error จะมี error ถ้าสำเร็จก็คือในตัวแปร tweet ก็จะมี tweet มานะครับ ก็เช็คเลยว่าถ้ากรณีมี error นะ ให้ return response status 400 ไปนะครับ แล้วก็เส้นแล้วก็ message นะครับ error handler get error message แล้วก็เอา er เข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มี error ล่ะ เราก็ส่งเป็น JSON ของ tweet เข้าไปนะครับ ก็ได้ส่งกลับออกไปนะครับ ก็คือเวลาคนนั้นก็จะได้ JSON ที่เป็น array ของ tweet ทั้งหมดออกมานะครับเพราะคำสั่งไฟล์ถ้าเกิดมีหลายอันก็จะได้เป็น array ออกมานะครับ คราวนี้เราก็จะได้ API Endpoint ที่พร้อมเอาไปใช้งานนะครับ ก็ทำการ commit code เก็บไว้ก่อนนะครับ กลับมาที่ terminal เรานะครับ git status นะครับ git commit am นะครับ add REST API for me timeline นะครับ โอเค เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปเราจะไปแก้ไขหน้าเว็บของเราให้ไปดึงข้อมูลออกมาแสดงจาก REST API ที่เราเขียนเอาไว้กัน